อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 81 สำแดงเดชสักหน่อย มันเป็นความรู้สึกมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง เจ้าตัวเล็กกร่างกายปราดเปรียว ทว่าเมื่อเคลื่อนไหวร่างกายเพียงนิดก็จะเกิดพละกำลังอันน่าทึ่ง ราวกับร่างกายจะเหาะเหินขึ้นฟ้า ถ้ำสวรรค์ ดุจภูเขาไฟสามลูกมีพลังปราณเกลือกกลิ้ง ลาวา ไหลรินลงซึมซาบเข้าสู่ร่างกายของเจ้าตัวเล็ก ก่อให้ร่างกายเปี่ยมด้วยพลังคึกคัก มีชีวิตชีวาอยู่ในสภาวะมั่งคั่งตลอดเวลา หนึ่งเสียงสัตว์คำรามแว่วมากลางเทือกเขาแห่งนี้ปรากฏวัตถุมโหฬาร มีความยาวเกือบ30กว่ามี ขนสีเงินเปล่งประกายดุจแพรไม้บนหัวมีเขากิเลนคู่หนึ่ง ดวงตาใหญ่ประหนึ่งอ่างล้างหน้าแดงฉานดุจเลือดจ้องมองมาอย่างเย็นเยียบ รูปร่างของมันคล้ายเสือขาวทว่ากลับมีเขากิเลนหนึ่งคู่งอกบนหัว อีกทั้งกระดูกงอกชี้ฟ้านับ10ชิ้นบนหลังสีขาวสว่างไสวแต่ละชิ้นยาวเกือบจิ้งราวกับหอกศึก นี่เป็นสัตว์อสูรขนานแท้ตัวหนึ่ง เข้าใจความเร้นลับของอักขระรุกล้ำเข้ามายังใจกลางเทือกเขานี้ และไม่รู้ว่ามันแข่นฆ่าสังหารสัตว์ประหลาดดุร้ายไปเท่าใด จึงสามารถยืนหยัดในสถานะอันเป็นเจ้าแห่งสัตว์ของตนได้อย่างมั่นคงเช่นนี้ เสียงดังขนาดใหญ่ทำให้มันตื่นตกใจ รู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตนถูกล่วงละเมิดจึงมุ่งหน้าหมายฆ่าทารุณ หากเป็นเมื่อก่อนเจ้าตัวเล็กคงเลือกหลบหนีให้พ้นไป แต่ตอนนี้เขากลับไม่เกรงกลัวหยัดยืนบนก้อนหินอย่างไม่สะทกสะท้าน ดวงตาใสกระจ่างมองมันอย่างเงียบเชียบ แรกเริ่มสัตว์อสูรตัวนี้มีจิตสังหารโหมซัดสาดทว่ายืนคุมเชิงได้เพียงครู่ พลันก็คำรามหันหลังวิ่งหนีไปทันที หนึ่งกรงเล็บตวัดฟาดลงบนก้อนหินหนักหมื่นชั่งจนแหลกเป็นผุยผง ต่อมามันลอยตัวกระโดดขึ้นร่างกายไหลเวียนรัศมีแสงประหนึ่งมังกรเจียวสีเงิน ตัวหนึ่งพาดผ่านผืนป่ามีความโกรธเคืองภายในใจ ยามมันอ้าปากพ่นแสงสีขาวก็ไหลทะลักทั่วพนาไพรถูกทำลายราบเป็นหน้ากลอง ร่างสีเงินก็มาลายหายไปณใจกลางเทือกเขาเช่นนี้เอง ฟากฟ้าไกลห่างมีจุดดำเล็กๆหลายจุดพุ่งมาอย่างรวดเร็ว ปักษาร้ายไม่กี่ตัวปรากฏตัวขึ้นทั้งตัว มีอักขระแปลบปรับเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าพร่าตา กลิ่นอายความยิ่งใหญ่กดอัดลงมา หน้าหวั่นเกรงจนสรรพสัตว์สั่นระริก หวาดกลัวเป็นอย่างมาก พวกมันมีจิตสังหารอย่างไม่ลดละ สามารถบินโฉบลงมาได้ตลอดเวลา เจ้าตัวเล็กเงยหน้าในตาปล่อยลำแสงน่ากลัวสองเส้น ในดวงตาก่อเกิดอักขระออกมาสองตัวในช่วงเวลาบีบคั้น เหล่าปักษาร้ายแผดร้องยาวกระพือปีกขึ้นภายในพริบตาทะยานขึ้นยังชั้นเมฆ พวกมันทั้งตื่นตระหนกและโกรธกริ้ว ยิ่งกว่านั้นคือความหวาดกลัว หยุดพักเพียงชั่วครู่ก็บินไปยังขอบฟ้าอย่างรวดเร็ว หายลับนับแต่นี้ต่อไป กลางเทือกเขาละแวกใกล้เคียงเหล่าผู้ดำรงอยู่อันแข็งแกร่ง ซึ่งอยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่มีผู้ใดอาจหาญท้าทายเจ้าตัวเล็กต่างล่าถอยไปทั้งหมด สือห้าวมิได้ลงมือแต่อย่างใด ถึงอย่างนั้นก็ทำให้เหล่าเจ้าแห่งสัตว์ผู้น่ากลัวกลางป่า เขาตื่นกลัวจนถอยร่น เขานั่งขัดสมาธิอย่างรู้ความรู้สึกของขั้นถ้ำสวรรค์ เช่นนี้เงียบๆตกอยู่ในภวังค์ลาวาไหลทะลักท่วมตัวเขา ตรงนั้นมีไอหมอกลอยขึ้นทั้งบริเวณมองดูลึกลับอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มเจ้าตัวเล็ก จึงหยุดการกระทำลงลุกขึ้นยืนหันหน้ารับแสงรุ่งอรุณ กลืนกินแสงตะวันรู้สึกว่าในที่สุดก็แข็งแกร่งอย่างสิ้นเชิง ปากภูเขาไฟทั้งสามถูกเก็บจากนั้นค่อยๆจางหายไปเขามุ่งหน้าย่างก้าวใหญ่ไปยังหมู่บ้านหินผา ว้าวเจ้าตัวเล็กกลับมาแล้ว ล่าเจียวเป้ามาตัวหนึ่งเสียด้วย เด็กๆส่งเสียงร้องประหลาดใจเจ้าตัวเล็กหามสัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งกลับมา ยาวเกือบ10กว่ามี ร่างกายเป็นเสือดาวกลับมีหัวเป็นมังกรเจียวอันน่ากลัว แม้ว่าจะสิ้นลมหายใจแล้ว แต่ยังคงกระจายความน่าเกรงขามเช่น ดังเดิม ลูกเอ๋ยเจ้าบรรลุแล้วหรือ หัวหน้าหมู่บ้านตื่นตระหนกระคนด้วยความดีใจ หากมิเช่นนั้นเจียวเป้าตัวนี้คงไม่ถูกสังหารง่ายดายเช่นนี้ มันแข็งแกร่งอย่างที่สุด เจ้าตัวเล็กกลับมาอย่างสบายใจ เช่นนี้ก็เพียงพอจะแถลงไข ขอรับ เสี่ยวสือห้าวพยักหน้าดวงตา สุขใสไร้เดียงสาเป็นอย่างมาก ร่างกายเล็กท่ามกลางแสงอรุณเป็นประกายเหลือเกิน ทำให้ผู้คนต่างทอดถอนหายใจ เป็นเพียงเด็กแท้ๆ แต่กลับเป็นถึงมือดีแห่งขั้นถ้ำแห่งสวรรค์ คนมากมายใช้เวลาชั่วชีวิตไปเสาะแสวงหาก็ยากที่จะเข้าสู่ขั้นนี้ได้ แต่เขากลับบรรลุระดับสูงเช่นนี้ภายในระยะสั้นๆไม่กี่ปีอย่างรวดเร็ว แม้ใช้สายตาแข็งกร้าวที่สุด เพ่งมองอย่างละเอียดก็จำต้องถอนหายใจด้วยความตกใจ เจ้าตัวเล็กเจ้ามั่นใจหรือไม่สามารถเอาชนะกลุ่มโจรโฉดนั่นได้หรือไม่ เด็กๆวิ่งมาจากริมทะเลสาบเข้าล้อมเขาไว้ ทั้งหมดกำหมัดแน่นในตา เผยประกายเปี่ยมความหวัง ผู้อาวุโสของหมู่บ้านถูกหวดจนลอยละลิ้ว รอยแส้บนใบหน้าของคนรุ่นพ่อยังคงอยู่ การข่มเหงรังแกอย่างนี้ทำให้ผู้คนโกรธแค้นด้วยความเจ็บปวด ยากกล้ำกลืนฝืนทน อีกทั้งการดำรงชีวิตของชาวบ้านเองก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ เป็นไปได้ว่าจะตายกันทั้งหมดถูกโจรโฉดแข่นฆ่าอย่างไร้ความปราณี ข้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถ อย่าไปเกรงกลัวพวกมัน เสี่ยวสือห้าวดวงตาปรากฏกระแสไฟแวบวับ2 วันต่อมาแว่วเสียงกึกก้องจากเส้นขอบฟ้า กลุ่มม้าศึกวิ่งห่อมาเกล็ดแน่นขนาดทั้งหมดเป็นสัตว์ประหลาดอันโหดร้ายทารุณ แม้จะมีเพียง10 ตัวแต่กลับเหมือนกับน้ำป่าไหลหลากมีกลิ่นอายคลุ้มคลั่งโชยออกมา ตอนนี้ยังไม่ถึงกำหนดแต่กลุ่มโจรโฉดกลับโผล่มาก่อน จิตสังหารอันไม่ขาดสาย สัตว์ประหลาดมหึมาเหล่านั้นมีเขี้ยวคมน่ากลัว ปากใหญ่ดุจอ่างเลือด เขาดำสนิทและหนาใหญ่อัปลักษณ์เป็นอย่างมาก โจรโฉดมาหนึ่งกลุ่มเล็กกำลังสำคัญและเทพารักษ์ตนนั้นกลับมิได้มา แต่แม้จะเป็นเช่นนี้ความมุ่งร้ายก็ยังโหมกระหน่ำทำให้อุณหภูมิบริเวณรอบๆหมู่บ้านหินผาลดฮวบลงอย่างเฉียบพลัน เจ้าคนบ้านป่าพวกเจ้าเตรียมพร้อมแล้วหรือ บนหลังสัตว์ประหลาดบุรุษผู้สวมชุดเกราะสีดำเอ่ยถามเสียงดังใช้แส้ในมือชี้ไปยังชาวบ้าน ชาวบ้านมิได้ตอบพากันจ้องมองเขา พวกเจ้าเป็นใบ้ไปแล้วหรือไงยายจึงไม่พูดเหลือเพียง2 วันก็ครบกำหนดแล้ว หากตอนนี้ในมือของพวกเจ้ายังไม่มีทองคำดำข้าว่าคงไม่ต้องรอให้อีก2 วันที่เหลือแล้ว ผู้นำคนนี้มีกลิ่นความอำมหิตรุนแรงมาก ตาตั้งขึ้นแม้ในยามเอ่ยวาจา คนน้อยลงไปมากหลบหนีกันไปแล้วหรือ ผู้นำอีกคนเอ่ยปากใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความไม่พอใจ แต่ในตากลับยิ่งเย็นเยือกมากขึ้น กล่าวว่า มิได้รับอนุญาตจากพวกข้ากลับอาจหาญหนีไป ช่างรนหาที่ตายเสียจริง คิดว่าทำเช่นนี้จะสามารถมีชีวิตรอดอย่างนั้นหรือ ในกลุ่มโจรโฉดมีไม่กี่คนเผยสีหน้าขบขัน ฟันขาวสะอาด และดูเหี้ยมโหดมาก ใต้ที่นั่งของพวกเขาเป็นเอาฉวน ขนาดใหญ่หลายตัวสูงเกือบ 2-3 หมี่ยาวราว 5 หมี่เขี้ยวหมาดุดกริดขาวสนิทจนน่าตกใจ อ่าวฉวนที่เติบโตท่ามกลางดินแดนนรกร้างเช่นนี้ดุร้ายและปราดเปรื่องนาสิกประสาทแข็งแกร่งเป็นที่สุด พวกเขาเชื่อว่าแม้นชาวบ้านจะออกจากหมู่บ้านไปแล้ว ก็ยากจะหลบหนีได้อย่างแท้จริง หากถูกนำตัวกลับมาข้าจะทำให้พวกเจ้ารู้ซึ้งว่าอะไรคือการรนหาที่ตาย ผู้นำคนหนึ่งกล่าวอย่างน่าครั่นคร้ามทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ทิ่มแทงกระดูก เอ๊ะนั่นคือ ทันใดนั้นมีโจรโฉดเห็นสัตว์ประหลาดขาเดียวโผล่ออกมาแวบหนึ่ง ดวงตาเปล่งแสงดุร้ายออกมาโดยพลัน เผยสีหน้าตกใจระคนดีใจ เป็นสัตว์กลายพันธุ์จากหลินมา สัตว์ประหลาดเขาเดียวนั่นเอง ร่างกายแข็งแรงกำยำทั้งตัวส่องแสงสีเงิน สามารถเดินทางนับหมื่นลี้ในหนึ่งวันเป็นอาชาอันมีความเร็วอย่างน่ามหัศจรรย์ มิใช่เพียงตัวเดียวแต่กลับมีมากมายถึงเพียงนี้ เมื่อครั้งก่อนสัตว์ประหลาดเขาเดียวต่างหลบซ่อน เร้นกายในผืนป่าละแวกใกล้เคียง พวกเขาไม่ได้พบเห็นครั้งนี้กลับถูกมองเห็นคาตา โจรโฉดพากันหรี่ตาตื่นเต้นเร้าใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ สัตว์มีปัญญาชนิดนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าใดนัก แต่มีชัยด้านความรวดเร็วพบเห็นได้ยากมาก หากได้ขึ้นขี่สัตว์ประหลาดเขาเดียว ภายภาคหน้าพวกเขาจะถือว่าไปมาดุจสายลมเคลื่อนไหวได้อย่างฉับไวมากยิ่งขึ้น สามารถห่อเหยียดตะลุยท่ามกลางดินแดนนรกร้างไกล สุดลูกหูลูกตาแห่งนี้ได้อย่างไร้เทียมทาน วูมันถูกพวกเด็กๆขี่นี่เตรียมพร้อมจะหลบหนีอยู่ตลอดเวลาหรือ ผู้นำคนหนึ่งจดจ้องอย่างเย็นเยียบ จากนั้นก็มองไปยังกลุ่มชายวัยกลางคนหน้าหมู่บ้านแล้วพูดว่า ให้พวกมันมานี่สิถวายสัตว์ประหลาดเขาเดียวเสีย ทว่าไม่มีผู้ใดตอบกลับเหล่าชายฉกรรจ์หน้าหมู่บ้านต่างมองเขาอย่างเฉยเมย พวกบ้านป่าพวกเจ้าเป็นใบ้ไปกันหมดแล้วหรือไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือ ให้เจ้าเด็กพวกนั้นพาสัตว์ประหลาดเขาเดียวมานี่ เช่น ถวายแก่ข้ามิ เช่นนั้นจะฆ่าล้างบางหมู่บ้านนี้เสีย ผู้นำอีกคนใช้อำนาจคุกคาม สวมใส่ชุดเกราะสีดำ แววตาหน้าหวาดกลัวดุจมีดดาบ เขาเร่งสัตว์ประหลาดให้เคลื่อนไปข้างหน้า ตวัดแส้ในมือหวดบนใบหน้าของสือหลินหูและสือเฟยเจียว หนก่อนก็คือเขาผู้นี้ที่หวดจนใบหน้าของกลุ่มชายชาตรี เกิดรอยแผลยาว หลั่งเลือดไปมีน้อยเลย ครั้งนี้เขายังคงอำมหิตและป่าเถื่อนเฉกเช่นดังเดิม มาถึงก็ลงแส้รัศมีเหี้ยมเกรียมจนน่าตกใจ ปัง เจ้าตัวเล็กก้าวออกมากำแส้ไว้แน่น ยืนบังอยู่ด้านหน้าฝูงชน เอ๊ะ ผู้นำคนนี้ประหลาดใจกำลังหนึ่งแส้นี้มากมาย เพียงใดตัวเขาเองรู้ดีที่สุด เด็กเพียงคนเดียวกลับคว้ามันไว้ได้ด้วยหนึ่งกำมือ เสียงวิ้งดังขึ้นเพียงเขาสะบัดข้อมือเบาๆอักขระก็แผ่กระจายลามไปตามเส้นแส้ ทว่าเมื่อปะทะกับฝ่ามือของเจ้าตัวเล็กก็ดับสูญไปทันที เจ้าเด็กเวรเจ้าคนประหลาด เขาตกตะลึงยกเท้าเตะลงไปหมายเหยียบย่ำใบหน้าของเจ้าตัวเล็กให้แหลกช่างใจดำอำมหิต ดวงตาเจ้าตัวเล็กมีกระแสไฟแล่นผ่าน แปลบปลาบ ว่องไวยิ่งกว่า เขาจับข้อเท้าของเขาไว้ดังปัง ออกแรงเพียงนิดผลักเขาตกลงจากสัตว์พาหนะ และหมุนคว้างอย่างรุนแรงกระแทกลงบนพื้นดินทันที โอ้ย ผู้นำร้องอย่างเวทนา เศษฝุ่นพวยพุ่งใบหน้าของเขาสัมผัสแนบสนิทกับพื้นดิน เลือดทะลักออกจากจมูกและปาก โดยเฉพาะปากกลายเป็นเนื้อเละมองไม่ชัดเจน ฟันหลุดร่วงออกมาราว10 กว่าซี่ การเปลี่ยนแปลงนี้ช่างน่าตกตะลึง โจรโฉดไม่คาดคิดว่าหมู่บ้านอ่อนแอนี้จะมีคนกล้าต่อต้าน อีกทั้งยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น เกิดความงุนงงไปชั่วขณะ ผู้นำเดือดดาลร่างกายส่องแสงอักขระผนึกกำลังปรารถนาจะหลุดพ้นออกไป ทว่าภายใต้พละกำลังอันมหัศจรรย์ของเจ้าตัวเล็ก การต่อต้านของเขาไร้ประโยชน์ ข้อเท้าถูกมือเล็กข้างนั้นจับไว้แน่น ราวกับถูกห่วงเหล็กรัดแน่นจวนจะหักแล้ว เจ้าตัวเล็กประหนึ่งกวัดแกว่งหุ่นไล่กา จับตัวเขาหมุนฟาดลงบนพื้นอีกคราอย่างง่ายดายและรุนแรง พลุบ เสียงผิวหนังแหลกเหลวดังขึ้น ผู้นำคนนี้ร้องโอดโอย ครั้งนี้กระแทกเข้ากับก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่ง กระดูกทั่วร่างกายหักหลายแห่งเนื้อตัวขาดเหวอวะ เจ้าตัวเล็กโยนเขาทิ้งตรงหน้าหมู่บ้านราวกับเขวี้ยงศพหมา สือหลินหูก้าวออกมาหนึ่งเท้าใหญ่เหยียบย่ำลงบนหน้าอกของเขาแล้วตะโกนว่า เจ้ากำแหงมากมิใช่หรือ กล้าลงแซ่หวดหน้าของผู้เฒ่าข้าทนเจ้ามานานแล้ว เหล่าชายวัยกลางคนต่างกรูกันเข้ามา ฝ่าเท้าใหญ่กระทืบลงไปอย่างบ้าคลั่ง อาพลุบ ใบหน้าของผู้นำคนนี้เปลี่ยนรูปในบัดดล ถูกย่ำจนเป็นแตงโมเละ ทุกอย่างเกิดขึ้นชั่วพริบตากลุ่มโจรโฉดนิ่งอึ้ง สิ่งเหล่านี้กระทันหันเกินไป ครั้งก่อนชาวบ้านยังอ่อนแอดุจแกะ ไม่กล้าต่อต้าน ยายวันนี้แม้แต่เด็กคนหนึ่งก็ดุดันแข็งกร้าวได้ถึงเพียงนี้ พวกชายวัยกลางคนพวกนั้นกลับยิ่งบ้าคลั่ง ฆ่ามัน ผู้นำอีกคนตะโกนอย่างร้อนรนออกคำสั่งให้กลุ่มโจรลงมือ เพื่อเริ่มการสังหารหมู่ฝูงชนตรงหน้าหมู่บ้าน เสียงดังครืนครันดังอย่างไม่ขาดสาย กลุ่มคนชักอาวุธคมกริบออกมาพุ่งตัวมาหมายฆ่าล้างบางหมู่บ้านหินผา เจ้าตัวเล็กคำรามลั่นตวัดมือฟาดกลุ่มคนที่อยู่ด้านหน้าสุด อักขระแผ่กระจายฝ่ามือราวกับขยายใหญ่เท่าแผ่นรองโม่หินในชั่วครู่ เสียงปังดังขึ้นต่อเนื่องโจรโฉดลอยและลิ้วขึ้นทีละคนทั้งหมดถูกฟาดจนตัวลอยออกไป นี่เป็นพละกำลังมหาศาลอันน่าตื่นตะลึง ผู้คนทั้งหมดกระดูกหัก หลังจากสะเทือนจนตัวลอยก็ยากจะหยัดยืนลุกขึ้นได้อีก ไม่สามารถขยับเขยื้อนกายได้แม้แต่นิด และนี่เป็นเพียงการโจมตีอย่างไม่ตั้งใจของเจ้าตัวเล็กเท่านั้น มิได้ออกแรงมากมายเพียงใด แต่ก่อให้เกิดการทำลายล้างครั้งใหญ่ปานนี้ ผู้นำที่เหลือสบถเสียงเบาฝ่ามือเปล่งแสงกระแสไฟโชติช่วงแตกกระจายส่องสว่างทั่วบริเวณหน้าหมู่บ้าน เขาใช้พลังจากอักขระสำแดงเคล็ดวิชาเปลวเพลิง ครั้งอดีตพวกเขาเผาสังหารเพื่อปล้นชิง เขาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญรับผิดชอบวางเพลิงเผาหมู่บ้าน ทำให้ผู้คนไม่น้อยฝังร่างท่ามกลางทะเลเพลิง โดยใช้เคล็ดวิชาเปลวเพลิงเช่นนี้ แต่ในวันนี้ใช้กับเจ้าตัวเล็กไม่ได้ผล เสี่ยวสือห้าวผลักหนึ่งฝ่ามือออกไปอย่างง่าย อักขระทอดผ่านอากาศดับเปลวเพลิงโชติช่วงนั่นจนสิ้น ต่อมาเกิดเสียงดังปัง ราวกับภูเขาสูงเทียมฟ้าพุ่งเข้าชน ทำให้ผู้นำคนนี้ลอยออกไปไกลนับสิบมี กระดูกทั่วร่างกายของผู้นำคนนี้แตกละเอียดมากกว่าครึ่ง ยากจะลุกขึ้นยืนได้อีก โจรพเนจรอำนาจบาตรใหญ่ของพวกเจ้าล่ะ ความกำแหงของพวกเจ้าไปไหนเสียแล้ว สือเฟยเจียวและคนอื่นๆก้าวขึ้นมาด้วยมือกำอาวุธหนัก ทุกคราที่ฟาดลงไปสะเก็ดเลือดก็แตกกระเด็น โจรโฉดที่นอนแผ่อยู่บนพื้นเหล่านี้ แต่ละคนล้วนกำชีวิตคนอย่างน้อย10ชีวิต ปกติโหดเหี้ยมทารุณตอนนี้กลับหวาดกลัวกันขึ้นมาตาเหลือกจนโตส่งเสียงดังร้องขอให้ไว้ชีวิต เจ้าตัวเล็กลงมืออย่างเดือดดาล การต่อกรกับโจรโฉดกลุ่มเล็กนี้ช่างง่ายดาย เขารู้ดีศัตรูตัวฉกาจคือเทพารักษ์ตนนั้น กองทัพเล็กนี้ไม่คณามือเขาหรอก